ท้าวเวสสุวรรณนะคะ นี่คือท่านท้าวร่ำรวย สององค์เลยค่ะ ไหว้ท้าวเวสสุวรรณ จะ มาไหว้สองคนตายายทางผ่านแถวบ้านพอดีเลยค่ะ อืม ท้าวเวสสุวรรณค่ะ ยังต้องเท้านี่ก่อนนะคะ เท้า ท่านท้าวรุ่งเรืองนะคะ วัดจุกกระเชอค่ะ นี่มาสองคนตายาย สองคนตายายค่ะ นี่แม่น้ำบางปะกงค่ะ แม่น้ำบางปะกง แม่น้ำบางปะกงที่วัดจุกกระเชอนะคะ ต่างคนต่างถ่าย นี่มาสองคนตายายค่ะ มาสองคนตายาย
อืมอันนี้
อ่ะสองคนตายาย <laughs> มาสองคนตายายค่ะ ดูแม่น้ำบางปะกง
น้ำลงอ่ะ
มันเป็นเขื่อนเนาะ มันเป็นเขื่อน เขื่อนค่ะ เขื่อน มันเป็นเขื่อน มาสองคนตายาย สองคนตายาย ไป กลับแล้วค่ะ จะไปไหนต่อ
สาวชะโงก
วัดสาวชะโงก มาสองคนตายาย นี่ วัดสาวชะโงก มันมีตำนานนะวัดสาวชะโงกใช่ไหม
ตอนนั้นก็จะออกรายการนะ
เออ ว่าแบบว่ามีมีสาวเลยนะที่แบบว่านะ
เรารู้ว่า
ที่คนนั้นก็พูดให้ฟังอยู่
ชะโงก ชะโงกดูเจ้าบ่าวตกน้ำ
เออชะโงกดูเจ้าบ่าวตรงตกน้ำ มีตำนานนะ เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวไปดูกัน
เฮ้ย
วัดสาวชะโงกทำไมอ่ะ
ตัวเงินตัวทอง
โอ้ตัวเงินตัวทอง เหยียบป่ะ
ไม่เหยียบหรอก
เดี๋ยวเราจะไปวัดสาวชะโงก ชะโงกนะคะ ขอบคุณนะคะที่มาชมคลิปแม่บุญนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเราจะไปวัดสาวชะโงกมันมีตำนานอยู่ วัดสาวชะโงกนี่มีปั๊มน้ำมันแต่เมื่อไหร่อะ
หนัก
ขอบคุณนะคะ ให้รอสามนาทีก่อนเนาะ นี่ออกจากวัด วัด วัดจุกกระเชอนี่จะตรงมาใช่ไหมคะ แล้ววัดสนามหมานจะเลี้ยวใช่ไหม
หรือขวา
เออ เลี้ยวขวา แต่วัดจุกกระเชอนี่จะตรงมา ท้าวเวสสุวรรณแบบดังมากนะคะ ก่อนจะไปวัดสมานให้เลยตรงมาก่อนค่ะ วัดเออตรงเข้าไปวัดสาวชะ
ตรงเข้าไปตรงเข้าไป
วัดอะไรนะ
ไม่สวยชะโงก
เออ ตรงเข้าไปวัดจุกกระเชอ นี่เราจะไปวัดสาวชะโงกค่ะ นี่ นี่วัดสาวชะโงก ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ